แต่มัน
หัวมัน เดี๋ยวจะพาไปดูแม่ย่าขุดมันเทศ ฮะ อะไรนะ
ดินมันแตกเหรอ
เออ นี่มันแตก
เดี๋ยวเลย
ดูใบแน่นตึ๊บเลย ปกติเห็นแต่หัวยาวๆ ดูหัว กลมๆ หัวกำลังกินเลย แต่ว่าไม่เคยเห็นหัวกลมๆ ไง ส่วนมากจะเห็นแบบยาวๆ อ่ะ เดี๋ยวขุดยอดไปปลูกอีกร่องหนึ่ง ร่องนี้
ทำร่องก่อน
ขยายเพิ่ม
เอามาทำร่องเลย
อันนี้สีม่วง นี่สีชมพู โอ้ย นี่หัวยางใหญ่เลย นี่ใหญ่อยู่นะ แต่